ฟองฟอดเลยครับ เอาแล้วครับ ดึงแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้สี่โมงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ผมมาลองตกปลาดูครับ แต่วันนี้ที่ผมอยากจะลองก็คือผมจะใช้นี่ครับ คันตกกุ้งนะครับ พอดีที่ร้านมีคันตกกุ้งอยู่อะครับ นี่ครับ ใส่รอกได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับ ผมใช้ร้อยสายเอาอย่างเงี้ยครับ จะลองเอามาตกปลาดูครับ ว่าจะมันแค่ไหนครับ เพราะว่า ปลายคันอ่อนมากนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมก็ผูกมั่วๆอย่างนั้นแหละครับ ใส่ทุ่น แล้วก็ใส่ตะกั่วฟิว แล้วก็ใช้เบ็ด เบอร์เล็กครับ เบอร์ห้านะครับ มั่วเอาครับ ลองดูครับ เหยื่อที่ใช้เป็นไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวจะตกตรงช่องตรงนี้ครับ เพราะช่องนี้มันมีเบ็ดปักอยู่ด้วยครับ ตรงนี้เขาปักปลาช่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะหย่อนข้างๆตรงนี้ครับ ลองดูครับ ลองดู เอาคันตกกุ้งมาตกปลา ว่าจะมันไม่มันครับ เดี๋ยวลองลองดูกันเลยดีกว่าครับ ขึ้นไปแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกครับ ปลาสลาดครับ คันตกกุ้งนะครับอุ้ย ปลาสลาดครับ กับคันตกกุ้งนี่นะครับ โคตรมันเลยครับนี่ครับไซส์ใหญ่ด้วยครับเบ็ดเบอร์ห้านะครับตัวแรกหมานหมานครับ กลืนเลย เสร็จแล้วงานนี้ กลืนเลยครับ กลืนเลยครับนี่ครับ ปลาสลาดนะครับ สวยครับ ตัวแรกครับหมานหมานครับ มีปลาอะไรไม่รู้ครับมาอยู่ข้างเหยื่อครับ ฟองฟอดเลยครับ ดึงทุ่นแล้วครับแต่ผมซูมไม่ได้นะครับตอนนี้ผมแอบอยู่หลังกล้องครับ เดี๋ยวทุ่นจมผมจะวิ่งไปวัด ฟองฟอดเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ เล่นทุ่นอยู่ครับเล่นทุ่นอยู่ ถ้าผมเอาทันก็ทันครับถ้าไม่ทันก็คือติดบัวนะครับตอนนี้ถอนทุ่นแล้วนะครับ ถอนแล้วนะครับ ถอนแล้วครับฟองฟอดเลยครับ ผมมือสมัครเล่นด้วยไม่รู้จะวัดตอนไหนตอนนี้ถอนทั้งทุ่นแล้วนะครับ ถอนแล้วครับดึงสายแล้วด้วยครับ แต่ทุ่นยังไม่วิ่งนะครับ เอาไงครับคราวนี้ วัดไหม ให้สายตึงแล้วกันนะครับ ผมจะเดินไปก็กลัวปลาจะหนี เอาไงดีครับ ย่องย่องไปนั่งรอเดี๋ยวเล่นทุ่นอยู่นะครับนู่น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 ผมซูมไม่ได้ครับตอนนี้ เอาไงดีอะ ถอนทุ่นขึ้นมาเกือบครึ่งแล้วนะครับ ฟองฟอดเลยครับ เอาแล้วครับดึงแล้วครับ ครับ โอ้ย ปลาสลาดครับ ปลาสลาดอีกแล้วครับ กลืนจน เกินจนเกือบหมดตาเบ็ดเลยนะครับ นี่ครับ ผมปล่อยอยู่ตั้งนานนะครับผมไม่กล้ามาวัด เสร็จเลยคราวนี้ ถึงท้องเลยครับเดี๋ยวต้องแกะก่อนนะครับ สลาดอีกแล้วครับ เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับกลืนถึงท้องเลยครับ สองแต้มแล้วครับกับคันตกกุ้งนะครับ
เปิดวันล่างแล้วไปตรงอื่นแล้ว
ตรงนี้โอ้โหดูยอดไม้ <laughs> เย้ ของพี่เขาได้แล้วครับ ยอดไม้เลยครับนู่นครับอยู่ยอด
ส่วนไม่ใช่แล้วนะ
อยู่ยอดไม้นู่นครับ คือตวัดไป เนี่ย โอ้ดูห้อยตุงติงอยู่ ดู ห้อยอยู่
ไม่ใช่ร้านนี้
เออจอนวดเล่มกันสองนะครับตวัดที่ขึ้นยอดไม้เลยครับนั่นครับ <laughs> โอ้ ได้แล้วครับวันนี้ได้แล้วครับใช้เหยื่อใช้เหยื่อกระดีลูกปลากระดีนะครับ นี่ครับ นะครับปลาเป็นนะครับ ไปลุ้นของเราต่อครับ
นี่อะไร
อะไรอะโก มา อะไรอะ
เดี๋ยวช่วยเองกินเบ็ดเด้
อู้ตายอ่ะ กินเบ็ดด้วยเหรอ
ตายตัวเลย
พี่เขา ปักเบ็ดนะครับ ดูได้มาครับ ตัวเงินตัวทองครับ อุ้ย
เหนียวหมดเรื่องอะ
เออ
นะ
นั่นครับ
เฮ้ยตัวนี้ปักได้เลยเอาไว้ได้ไปแล้วมาไว้แล้วนี่
ติดเบ็ดปักเบ็ดท้องนะครับ
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเท่าแค่ได้เนี่ย
ฮะ
เล่น
เนี่ยหัวเรื่องอันนี้
เฮีย อืม อุ้ยวันนี้เจอแต่ของแปลก <laughs> ยุงยุงเยอะมากครับ ยุงเยอะจริงๆ
อยาก อยากเลยว่าติดบัวเลย
ป้าไปเด็บบ้าง
ฮะ
ดูว่าได้เบ็ดลงนั่นช่วยเลยนะ
พอเลย พอ
ผมขอสักตัวมาหน่อยครับบ้าแบบนี้
ไป ไปบุกมันไปบุกกันดาวเช้า
นี่นะครับ
ลูกเพาะเอาแล้วมัน
มา
ลูกเพาะ
ปลาครับปลาครับ
ลูกเพาะอย่างนั้นเนี่ยไม่กิน มันละไปไหม มันละไปพงนะ
ฟองทอดเลยครับ โอ้ ปลาอะไรไม่รู้ อืม รุดเสียแล้วเสียดายแล้วตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ด้วยครับ พาเข้าบัวครับหลุดแล้วครับ เสียดายมากครับ ตอนนี้มืดแล้วนะครับประมาณทุ่มหนึ่งครับกลับแล้วนะครับวันนี้ <coughs> อย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้รู้ครับว่าคันตกกุ้งเอามาตกปลานี่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าคันคันที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับ มันเป็นคันสองท่อนนะครับถอดได้ส่วนปลายนี้อ่อนนิดเดียวแต่ว่าแข็งแรงนะครับวันนี้หลุดไปหลายตัวครับติดต้นบัวครับต้นบัวเยอะมากแต่อย่างน้อยได้ไปสองแต้มครับปลาปลาสลัด หรือว่าปลา ปลาตองไหมครับปลาตองนั่นแหละครับไซส์กำลังทอดเลยครับ ไอ้ไส้เดือนก็ได้มานิดหน่อยเดี๋ยววันหลังค่อยมาลองดูใหม่ครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ